นีลายมือนี้เส้นใจขาดนะคะหมายถึงการที่เขาได้มีการจัดพิธีนะคะการจัดพิธีแต่งงานเนี่ยสองครั้งซึ่งเส้นใจที่มันเหลื่อมกันถึงแม้ว่าจะมีการขาดของเส้นใจก็ตามแต่มันเหลื่อมล้ำกันนะคะมันก็จะสามารถที่จะทำให้ความรักหรือความสุขบังเกิดขึ้นได้แต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นหมายถึงการที่จะต้องมีการแต่งงานนะคะสองจัดพิธีแต่งงานสองที่นั่นเอง กรณีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในเรื่องของเส้นใจนะคะถ้าบางคนตามตำราเนี่ยเส้นใจขาดก็หมายถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักคู่ครองครอบครัวนะคะที่มันมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ในบางคนนะคะบางกรณีเนี่ยก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปซึ่งคนปกติทั่วไปการแต่งงานก็จะเกิดขึ้นพิธีก็เกิดขึ้นครั้งเดียวนะคะแต่ในกรณีเจ้าของลายมือที่มีเส้นใจขาดและเหลื่อมทับซ้อนกันแบบนี้ก็มีการแต่งงานสองที่จัดพิธีสองที่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะจัดพิธีแต่งงานถึงสองที่สองครั้งนั่นเองค่ะแต่กับคนคนเดียวนะคะเจ้าบ่าวคนเดียวค่ะ ที่มีเส้นใจดีที่จะมีความสุขนะคะลักษณะของเส้นใจที่ดีจะต้องยาวมาจนถึงเนินพฤหัสนะคะใต้นิ้วชี้เนินพฤหัสหรือเนินคุณธรรมเป็นเนินแห่งสิริมงคลความสุขความสำเร็จของชีวิตถ้าเส้นใจดีนะคะไม่ขาดตกบกพร่องไม่ขาดไม่มีเกาะไม่มีจุดดำนะคะและยาวต่อเนื่องไปจนถึงเนินพฤหัสนั่นหมายความว่า เจ้าของมือจะมีความสุขมีความสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตรักชีวิตแต่งงานนะคะและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวความรักรักที่มีความรับผิดชอบและ Happy in Love ด้วยนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครที่มีเส้นใจยาวต่อเนื่องมาจนถึงเนินพฤหัสคุณคือผู้โชคดีนะคะที่จะสมหวังและมีความสุขกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานที่พบรักกับคนดีมีความสุขและมีความรับผิดชอบค่ะ ตรงบริเวณเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้นะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีค่ะว่าเจ้าของมือจะได้พบกับคู่ครองที่เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะสวยหล่อมีเสน่ห์และได้คู่ครองที่ดีค่ะจะพบกับคู่ครองที่จะนำพาชีวิตนั้นพบกับความสุขความเจริญนะคะและจะมีชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ลายนะคะอยู่ตรงบริเวณนิ้วโป้งนะคะตรงระหว่างเนินสุกกับนิ้วโป้งนะคะเส้น Family Line จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณภาพของครอบครัวค่ะว่าครอบครัวมีความสุขถ้าเส้น Family Line นั้นเป็นเส้นที่ชัดเจนไม่ขาดไม่มีเกาะไม่เป็นโซ่นะคะเป็นเส้นเดียวคมๆแบบนี้นะคะ ก็จะพบกับชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมีความราบรื่นนะคะ Happy Family และจะดียิ่งยิ่งขึ้นถ้ามีเส้นนะคะตั้งขึ้นเป็นเส้น progressive ตั้งขึ้นไปแบบนี้นะคะหมายความว่าครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองนะคะยิ่งอยู่กันไปก็จะยิ่งรักกันแล้วก็อยู่กันไปก็นำพาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวบุตรหลานบริวารเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะเป็นครอบครัวที่มีความรับผิดชอบนะคะและส่งผลให้เกิดความมั่นคงร่ำรวยก้าวหน้ามีความผูกพันช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีภายในครอบครัวค่ะ เส้นชีวิตนะคะแล้วมีเส้นแยกออกมานะคะเป็นเส้นที่ออกมาแบบนี้หมายความว่าเจ้าของมือนั้นจะได้คู่ครองที่เป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตให้สุขสบายนะคะคู่ครองดี support ให้เงินให้ทองให้การช่วยเหลือให้ความรักให้การดูแลเป็นอย่างดีนะคะได้คู่ดีได้คู่อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยสุขสบายค่ะ แต่ถ้าใครนะคะบนเนิน บนเนิน สุขมีกากบาทเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าให้ระมัดระวังว่าชีวิตครอบครัวจะเจอกับปัญหาจะเจอกับความทุกข์หรือมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่คู่ครองคนรักได้คู่ที่ ทำให้ชีวิตตกต่ำได้คู่ที่ไม่สมใจมีคู่ครองแล้วเป็นทุกข์นะคะหรือมีปัญหาในครอบครัวเช่นรักซ้อนการมีชู้ครอบครัวมีปัญหาทำให้ต้องแตกแยกหรือวุ่นวายใจหรือมีความทุกข์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและคู่ครองค่ะ สัญลักษณ์รูปตะแกรงนะคะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะที่เนินสุขนั่นหมายความว่าจะพบกับมรสุมเกี่ยวกับชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานชีวิตครอบครัวที่ร้อนรุ่มเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยอุปสรรคเต็มไปด้วยขวากหนามนะคะชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวพบกับความย่ำแย่นะคะ ทำให้ชีวิตต้องอับเฉาตกต่ำเพราะครอบครัวเพราะชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานนะคะก็ต้องหาวิธีการที่จะแก้ไขนะคะซึ่งวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือพากันทั้งครอบครัวนะคะไปทำบุญทำทานสร้างบารมีทำความดีเยอะๆนะคะเพื่อให้บุญบารมีที่ร่วมกันกับครอบครัวที่สร้างนั้นทำให้ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวดีขึ้นโชคดีขึ้นนั่นเองนะคะ แพ็กเกจการวิเคราะห์ลายมือนะคะ ก็จะมีสองแพ็กเกจก็คือการวิเคราะห์ลายมืออย่างเดียวค่าครูหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตานะคะทั้งสองมือเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ลายมือ กับโหราศาสตร์นะคะก็ค่าครูอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทสิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตา รวมถึงการ ผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะและก็ สามารถถามคำถามได้ห้าคำถามซึ่งคำถามเนี้ยก็จะตอบด้วยการดูลายมือและการทำนายด้วยการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะสำหรับแพ็กเกจ ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะมีแพ็กเกจเดียวนะตอนนี้นะคะค่าครูอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทจะครอบคลุมการทำนายถึงสามเดือนพร้อมกับถามคำถามได้ ห้าคำถามนะคะคำทำนายส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะโดยที่ผู้พยากรณ์ก็จะเพ่งจิตไปจับที่รูปนะคะของเจ้าชะตาที่ส่งมาพร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะขอเป็นตัวแทนบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าชะตาเพื่อเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะเป็นการสื่อพลังจิตในการที่จะจับไพ่แทนเจ้าชะตานะคะก็สามารถที่จะทำนายครอบคลุมนะคะ เวลาสามเดือนพร้อมกับคำถามนะคะถามได้ห้าคำถาม ซึ่งการดูไพ่ทาโร่ก็เป็นศาสตร์ของชาวยิปซีนะคะที่มีสืบต่อกันมาเนี่ยนานกว่าสองร้อยปีแล้วค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆมาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กันก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ